สูตรนี้ผ่านไปนะคะสูตรนี้ผ่านไป เรามาแบบเร็วๆอันนี้ก็สูตรใหม่อีกนะคะสูตรใหม่อีกนะคะ สูตรนี้สูตรใหม่อีกนะคะอันนี้ก็แตกนิดนึงนะคะอันนี้สูตรใหม่นะคะต่อไปนะคะคนละสูตรนะคะรับรองค่ะทำคนละทีนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ใช้ไปแค่เป็นหลุมตรงกลางนะยังไม่หมดนะคะ สูตรต่อไปนะคะก็บอกว่า10สูตรนะคะไม่ได้โม้ไม่ได้มโนนะคะ อันนี้ก็ใช้แหว่งๆไปนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็อีกหนึ่งสูตรนะคะ อันนี้ออกนี่นะคะอันนี้อีกหนึ่งสูตร เดี๋ยวนะให้ดูอีกนะคะ อันนี้อีกหนึ่งสูตรนะคะอันนี้จะเป็นสูตรสีเข้มเพราะว่าอันนี้ ใส่ อะไรนะ นะคะช่างมันนะคะนึกไปออกแล้วนะคะอันนี้จะเป็นอันนี้ใส่น้ำมันใส่อีกน้ำมันอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นน้ำมันบำรุงหน้าเหมือนกันแต่มันจะตัวนี้นะคะรู้เลยในระหว่างวันนะคะมันจะมีช่วงเยิ้มที่จมูกหน่อยนึงนะคะตัวนี้แต่ดีมากแต่ว่ามันเยิ้มสำหรับคนหน้ามันใช้ไม่ได้ปิดนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ให้ดูทั้งหมดมาจากไหนคะนี่ค่ะมาจากตัวนี้ค่ะ มาจากตัวนี้ค่ะคือแป้งฝุ่นค่ะคุณเห็นอะไรไหมคะมันมาจากแป้งฝุ่นค่ะมันมาจากการที่เราเอาสมุนไพรแท้ๆทุกอย่างค่ะมาทำเป็นฝุ่นมาทำเป็นแป้งฝุ่น นะคะเรานำสมุนไพรทุกอย่างค่ะมาทำเป็นแป้งฝุ่นเพื่อให้เด็กใช้ได้แต่มันเกิดปัญหาว่ามันฟุ้งกระจายเหมือนเดิมมันเกิดปัญหาว่ามันเข้าจมูกมันเข้าคอมันเข้าปากมันเกิดปัญหาแบบว่าความไม่สะดวกในการพกพา เราค่ะก็เลยบอกว่างั้นเราสามารถที่จะอัดได้ไหมอะไรบ้างที่สามารถที่จะอัดแป้งฝุ่นให้เข้าไปเป็นแป้งตลับได้เราจึงหาสูตรวิธีการอัดโดยการใช้น้ำมันจากโปรตีนไหมแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้แบบเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันจากโปรตีนไหม น้ำมันจากพืชนั่นแหละค่ะนะคะเสร็จแล้วอะค่ะ เราเพิ่งมาได้ใช้น้ำมันจากโปรตีนไหมเมื่อไม่นานอ่ะเดี๋ยวจะเล่าที่มา นะคะทุกอย่างมาจากอันนี้อ่ะต่อนะยังไม่หมดยังใกล้หมดแล้วนะคะกว่าจะมาเป็นแป้งตลับให้คุณใช้นะคะอันนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่ครูแจกนะคะพร้อมกับสาย เป็นแป้งที่ครูแจกให้กับคนที่ได้ไปงานปาร์ตี้ นะคะซึ่งทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันแตกง่าย เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเราไม่ใส่อะไรที่อันตรายเราไม่ใส่อะไรที่อุดตันเราจะใส่แค่อะไรก็ได้คุณเป็นสิวให้คุณไปแตะนะคะเนี่ยค่ะ แตะอย่างเงี้ยค่ะ วันเดียวค่ะคืนเดียวค่ะ ทาก่อนนอนได้เลยนะคะบำรุงหน้าได้เลยนะคะอันนี้ทาเดี๋ยวมันฟุ้งเดี๋ยวคุณจะทาอีกตลับหนึ่งนะคะมันเกิดอาการที่แบบว่ามันแตกง่ายหล่นนิดเดียวก็แตกหรือว่าเอาอันนี้จิ้มแรงๆก็แตกนะคะ เพราะมันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งคุณเข้าใจไหมแป้งฝุ่นแล้วเอามาอัดแล้วไม่ใช้ตัวช่วย นะคะมันจึงทำให้แตกง่ายแต่คุณสมบัติของมันก็คือดีไงมันไม่มีน้ำมันเลยนะคะแต่ นะคะในที่สุดนะคะในที่สุด เราก็ได้มาเป็นแป้งตลับนี้ค่ะ เป็นแป้งตลับนี้ นะคะที่ มีน้ำมันของโปรตีนไหม เพื่อช่วยในการไม่ให้มันแตกแล้วน้ำมันโปรตีนไหมเป็นโปรตีนตัวเดียวกันกับร่างกายมนุษย์ของผิวมนุษย์มันสามารถซึมได้แล้วไม่ทิ้งความมันนี่ความ Amazing ของน้ำมันโปรตีนไหมอะค่ะนะคะมันจะ Amazing ตรงที่ว่ามันจะไม่ตกค้างที่หน้ามนุษย์มันจะสามารถซึมได้เลยเพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้ได้ทั้งก่อนนอนและก็ใช้ได้ตลอดเวลานะคะสมมุติว่าคุณไม่อยากทาครีมก่อนนอนไม่อยากใช้ day night คุณสามารถนะคะทาแล้วนอนได้เลยสมมุติว่าคุณเป็นสิวนะคะอันนี้ลองดูนะคะไม่ต้องเชื่อถ้าคุณเป็นสิวนะคะให้คุณแตะคุณบอกแล้วคุณใส่แมสนานไม่ได้นะคะแมสปิดปากอะค่ะเกิน1ชั่วโมงแล้วสิวมานะคะสิวเป็นผื่นมาเลย มันเหมือนเราแพ้น้ำลายอะค่ะเวลาเราพูดอะมันก็ตีกลับเนาะมันก็สกปรกถูกไหมคะเพราะว่ามันอยู่ที่หน้าเราอะ แล้วมันก็มีแพ้ขึ้นมาเป็นผื่นๆคุณจับคืนเดียวค่ะแห้งสนิทค่ะเนี่ยค่ะ ร่องรอยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วแป้งนะคะที่ดีจะต้องตกปุ๊บไม่เห็นฝ้านะคะแป้งที่ดีไม่ต้องใช้รองพื้นไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะคะนี่คือแป้งที่ดีแล้วแป้งที่ดีต้องใช้ครั้งเดียวอยู่ยาวถึงเย็นค่ะไม่ต้องเติมแป้งจะได้ไม่ต้องเอาแป้งพกใส่กระเป๋าเดี๋ยวมันหกใส่กระเป๋าเพราะฉะนั้นค่ะกว่าจะมาเป็นแป้งตลับนี้ให้คุณได้ใช้พร้อมกับพับนะคะ เราใส่ใจมาปีเป็นปีนะคะ